ธุรกิจรีไซเคิลพลาสติกนะครับทุกคน จะถูกหรือจะแพงก็เฮ็ดเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับทุกคน ปัจจุบันนี้นะครับ พลาสติกราคาถูกเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆ คนนะครับ พี่น้องเซาบดนะครับ ขายเครื่องบดหรือเลิกเฮ็ดกิจการนะครับ ปิดกิจการ เว้าง่ายพี่น้องเลยนะครับ ส่วนผมนะครับ ผมก็ดำเนินการต่อไปนะครับ ผมปรับกลยุทธ์การขายการซื้อไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่หม่องเก่าบ่ได้นะครับ เพราะว่าราคามันถูก เฮาก็ต้องปรับนะครับ ปรับแบบใดก็มีหลายอย่างหลายๆ เทคนิคนะครับ หลายๆ โรงงานเขาก็ปรับ ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ก็ปิดกิจการไปนะครับ พลาสติกซื้อมาเพื่อจะได้เงินเด้อพี่น้องเด้อ กว่าจะได้ขาย กว่าจะได้กำไรนะครับ ผมว่าบ่แม่นธรรมดานะครับ ผู้ใดที่เคยทำนะครับ ก็จะรู้ว่าเป็นยังไง ก็บ่แตกต่างกับธุรกิจเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลายๆ คนเลี้ยงงัวนะครับ ลงทุนซื้องัวมาเลี้ยงขายขาดทุน พลาสติกเฮาเฮ็ดไปบ่ถืกจุดก็ขาดทุนเหมือนกันนะครับ เลี้ยงงัวเพื่อจะได้ขายเด้อพี่น้องเด้อ ใช้เวลาหลายเดือนนะครับ ถ้าเลี้ยงบ่ได้ ขุนบ่ได้ก็ขาดทุนนะครับ เหมือนกับธุรกิจรีไซเคิลพลาสติกเก่านะครับ เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้กำไรเด้อพี่น้องเด้อ หักค่าแรง หักต้นทุนออก บ่เหลือหยังนะครับ ขาดทุนก็มีนะครับ ส่วนหลายนะครับ ขาดทุน พลาสติกบ่ว่าจะราคาใดนะครับ จะถูกหรือจะแพงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ <coughs> เช้าวันนี้นะครับ บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาก็อากาศเย็นสบายนะครับ คลิปนี้นะครับ ผู้ใดสนใจธุรกิจรีไซเคิลนะครับ ธุรกิจรีไซเคิลนะพี่น้องเด้อ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาพลาสติกก็ยังถูกคือเก่าเลยพี่น้องเด้อนะครับ พลาสติกนี่ผมซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เมื่อวานนี้ได้ประมาณหนึ่งรถนะครับ เต็มรถเลยล่ะ ล้นเหลือรถนะครับ เอามาคัดแยก <coughs> แล้ว ก็จะทำการบด นะครับ พลาสติกที่ทุกคนเห็นนี่เป็นพลาสติกที่ บดง่ายนะครับ แล้วหลายมากๆเลย นะครับ ประเภท คุเก้าอี้นะครับ ถังกะละมังนะพี่น้องหลายนะครับ ประเภทนี้นะครับ ราคาถูก นี่ครับ ส่วนงานประเภทที่บดยากเด้อพี่น้องเด้อผมจะ บอกให้ฟังนะครับ งานที่บดยากที่สุด ก็คือแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ บดยาก เหนียว นะครับ บดปัจจุบันนี่ราคาก็บ่แพงเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ผู้ใด อยากบด ก็ต้องไปศึกษาราคาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ว่า มันคุ้มค่าลงทุนหรือไม่นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ผมบดก็ บ่ได้ใช้แรงงานหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับหนึ่งคนสองคนประมาณนี้นะครับ หรือบางวันเจ้าของก็เฮ็ดเอาเองนะครับ จะดี กว่าจ้างแรงงาน เพราะว่าบางครั้งนะครับ เฮาจ้างแรงงานมันบ่ค่อยคุ้ม แรงงานเท่าไหร่นะครับ มันถูกพี่น้องนะครับ มันก็เลย จ้างแรงงานบ่แพงคันเฮาซื้อมา คุ้มค่าบดรีไซเคิล มันก็พอจ้างนะครับ มันก็แพงเป็นบางอย่างเด้อพี่น้องเด้อพลาสติกปัจจุบันนี้นะครับ พลาสติกปัจจุบันนี้นะครับ ที่พวกชิ้นใหญ่ๆนี่ มันบ่แพงเด้อพี่น้องมันถูกนะครับ ไผคิดว่ามันแพงมันบ่แพงอย่างที่คิดนะครับ นี่มันจะ แพงเฉพาะ กวดเด้อพี่น้องเด้อนี่กวดสีขาวนี่มันแพงอยู่นะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ประเภทกวด กวดยกตัวอย่างแบบใดมันแพง ยกตัวอย่างแบบ ผมจะ พามาพี่น้องรับชมเบิ่งนะครับ นี่งานประเภทกวดแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อนี่ราคาดีอยู่นี่ครับแต่ว่าเราต้องมา แกะฉลากออกนะครับ งานที่แพงมันทำยากนะครับ บด ยากเด้อพี่น้องเด้อมันเหนียวนะครับ มันเหนียว มันไม่ค่อยขาดนะครับ เนี่ยบดยาก ขันไปกินโบใหญ่ๆนะครับโรงงานจะบ่ซื้อแล้วพี่น้องนะต้องให้มันหน่อยที่สุดนะครับ เก็ดหน่อยยิ่งดี นะครับ อย่างของผมนะครับ ผมแต่งเครื่องนะครับ แต่งเอาเอง แต่งแล้วก็แต่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันได้ดังใจนะครับ ปัญหาหลักๆ ก็คือเครื่องบดของเราต้องใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปซื้อเครื่องน้อยไปเด็ดขาดนะครับ คันซื้อมามันจะบดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แรงบ่ถึง มันเหนียว บดก็นานแล้วนะครับ คือข้อเสียของบดกวนนะครับ แต่ว่าคันบดชิ้นใหญ่ก็บดบ่ได้นะครับ เนี่ย เราก็ต้องมาแต่งเครื่องให้มันบดได้ทุกอย่างเลยพี่น้องเลยนะครับ ถึงจะอยู่ได้นะครับ นี่ประเภทนี้ครับ ไส้มันแพงเลยพี่น้องเลย นี่อยู่ในถุงผมนี่ครับ เราก็ต้องมาเฮ็ดนะครับ เครื่องให้มันบดได้นะครับ นี่ประเภทกระจอกน้ำซุมมันบางเนาะพี่น้อง บางไม่กี่มิลนะครับ เราต้องบดให้มันละเอียดนะครับ นี่คืองานบดพลาสติกรีไซเคิลนะครับทุกคน ของผมนะครับ ผลบดออกมาเกล็ดโม่ผมขนาดนี้นะครับ นี่ ผมอยากให้มันชิ้นน้อยๆ เล็กๆ นะครับ ชิ้นน้อยๆ ขนาดส่ำใด ขนาดนี้นะครับ นี่ผมอยากได้ขนาดนี้ ผมก็ต้องไปแต่งเครื่องใหม่นะครับ ปรับเรื่อยๆ แล้วพี่น้องเลยนะครับ จนกว่าว่าให้มันได้เกล็ดน้อยนะครับ ขนาดนี้ก็ได้อยู่นะครับ ผมคิดว่าโอเคอยู่ แต่ผมอยากได้น้อยกว่านี้นะครับ เล็กกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปส่งโรงงานนะครับ